ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ คืนนี้ผมจะพาไปเปิดประตูบ้านหลังหนึ่ง ที่ฉากหน้าเต็มไปด้วยความหรูหรา แต่เบื้องหลังกลับซ่อนความเจ็บปวดจากการถูกคนที่รักที่สุดหักหลัง เมื่อความเงียบของผู้หญิงไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการนับถอยหลังสู่การแก้แค้นที่เจ็บแสบที่สุด จุดจบของสามีจอมปลอมจะเป็นอย่างไร หลับตาลงแล้วปล่อยให้เสียงของผมพาคุณไปค้นหาคำตอบครับ
แสงไฟระยิบระยับจากโคมระย้าคริสตัลกลางห้องโถงใหญ่ สาดส่องลงมายังแขกเหรื่อในชุดราตรีหรูหรา ที่กำลังหัวเราะต่อกระซิบกันอย่างสนุกสนาน แต่มันกลับเป็นภาพที่ทำให้นารินรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงขั้วหัวใจ เธอได้แต่ยืนกอดอกมองดูทุกอย่างจากความมืดบนระเบียงชั้นสอง ราวกับว่าตัวเองกลายเป็นวิญญาณที่ไร้ตัวตนในบ้านที่เธอเป็นเจ้าของ เสียงดนตรีแจ๊สที่บรรเลงคลอเบาๆ ไม่สามารถกลบเสียงกรีดร้องของความเงียบงันที่ดังก้องอยู่ในอกของเธอได้ วันนี้คืองานเลี้ยงต้อนรับหุ้นส่วนใหม่ของภูวนัย สามีที่เธอเคยมอบลมหายใจให้ แต่เขากลับเลือกที่จะเปลี่ยนบ้านอันอบอุ่นหลังนี้ ให้กลายเป็นเวทีแสดงละครฉากใหญ่ ละครที่เขารับบทเป็นพระเอกผู้ประสบความสำเร็จ โดยลืมไปว่าทุกตารางนิ้วที่เขายืนเหยียบย่ำอยู่นั้น แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และศักดิ์ศรีของภรรยาที่เขากำลังทอดทิ้งให้ยืนเดียวดาย
และแล้วบรรยากาศแห่งความรื่นเริง ก็ชะงักลงเมื่อประตูไม้สักบานใหญ่หน้าคฤหาสน์ถูกเปิดออกกว้าง ภูวนัยเดินก้าวเข้ามาด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผย และรอยยิ้มแห่งผู้ชนะ แต่สิ่งที่ทำให้ลมหายใจของนารินสะดุดกึก ไม่ใช่ใบหน้าหล่อเหลาของสามี หากแต่เป็นหญิงสาวร่างระหง ในชุดเดรสสีแดงเพลิง ที่ยืนคล้องแขนเขาอย่างแนบชิด ลิตา เลขาสาวคนสนิทที่เพิ่งเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธอกวาดสายตามองไปรอบงานด้วยแววตาของผู้ที่เชื่อว่าตนเองคือนางพญาคนใหม่ สีแดงสดของชุดเธอตัดกับความเรียบหรูของงาน ราวกับรอยเลือดที่กระเซ็นลงบนผ้าขาว มันไม่ใช่แค่การมาร่วมงาน แต่มันคือการประกาศศักดา เหยียบย่ำหัวใจของเจ้าของบ้านอย่างเลือดเย็น สายตาของแขกในงานเริ่มสลับมองระหว่างคู่รักคู่ใหม่กับนารินที่ยืนอยู่บนระเบียง สายตาเหล่านั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความชื่นชม แต่มันคือสายตาแห่งความเวทนาที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคมมีด
นารินสูดลมหายใจเข้าลึก รวบรวมเศษเสี้ยวของความเข้มแข็งที่ยังหลงเหลืออยู่ ก้าวเดินลงจากบันไดวนด้วยท่วงท่าที่สงบนิ่งดังรูปปั้นหินอ่อน
เธอเดินฝ่าวงล้อมของสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามตรงเข้าไปหาภูวนัย มือเรียวบางแตะที่ต้นแขนของสามีเบาๆ เป็นสัญญาณขอเวลา เราคุยกันหน่อยได้ไหมคะ ที่ห้องสมุด น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น พยายามอย่างที่สุดที่จะรักษาหน้าตาและเกียรติยศที่กำลังสั่นคลอน เธอหวังเพียงแค่จะเตือนสติเขาในที่ระโหฐาน ให้เขานึกถึงความเหมาะสม และให้เกียรติบ้านอันเก่าแก่หลังนี้ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการสะบัดแขนออกอย่างไม่ไยดี ภูวนัยมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรำคาญใจ ราวกับว่านารินเป็นเพียงส่วนเกินที่น่าเบื่อหน่ายในปาร์ตี้ชีวิตของเขา และวินาทีนั้นเอง นารินก็เริ่มตระหนักได้ว่า ชายตรงหน้าไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว
เมื่อบานประตูห้องสมุดปิดลง เสียงอึกทึกจากงานเลี้ยงภายนอกก็เงียบหายไป เหลือเพียงความอึดอัดที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศจนแทบหายใจไม่ออก นารินพยายามรวบรวมสติ อธิบายด้วยเหตุผลว่าการพาผู้หญิงอื่นมาแสดงตัวเยี่ยงเจ้าของบ้าน มันเป็นการหยามเกียรติเธอและวงตระกูลมากเกินไป แต่ภูวนายกลับมองว่าเธอกำลังหึงหวงไร้สาระ และทำตัวงี่เง่าขัดความสุขของเขา เขาตะคอกใส่หน้าเธอเพื่อปกป้องผู้หญิงคนใหม่ โดยถ้อยคำที่บาดลึก และเมื่อนารินยืนกรานเสียงแข็งว่าที่นี่คือบ้านของเธอ ฝ่ามือหนาที่เธอเคยคิดว่าอบอุ่นที่สุด ก็ฟาดลงบนแก้มของเธออย่างแรงจนหน้าหัน เสียงฝ่ามือกระทบเนื้อดังก้องไปทั่วห้องที่เงียบสงัด ความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาที่ใบหน้าจนชาไปทั้งแถบ แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดในหัวใจที่แหลกสลายลงในวินาทีนั้น แรงตบนั้นไม่ได้ทำให้เลือดซึมที่มุมปาก แต่มันได้ตบเอาความรัก ความศรัทธา และเยื่อใยสุดท้ายที่เธอมีต่อผู้ชายคนนี้ให้หลุดลอยออกไปตลอดกาล
นารินยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ในห้องน้ำหรูหรา สายตาจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองที่มีรอยแดงช้ำปรากฏชัดบนแก้มซ้าย เลือดสีสดที่มุมปากตัดกับผิวหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษ ในความเงียบงันที่มีเพียงเสียงหยดน้ำจากก๊อกที่ปิดไม่สนิท เธอบรรจงใช้สำลีชุบน้ำเช็ดคราบเลือดออกอย่างแผ่วเบา ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวไหลออกมาจากดวงตาคู่นั้น ความเจ็บปวดทางกายค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบที่กัดกินหัวใจ วินาทีนี้เธอไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวหรือความเสียใจอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัวเข้ามาแทนที่
มันคือความสงบก่อนพายุใหญ่จะโหมกระหน่ำ เหมือนสวิตช์ความรู้สึกบางอย่างในตัวเธอได้ถูกสับลง หญิงสาวผู้อ่อนโยนคนเดิมได้ตายจากไปแล้วในห้องน้ำห้องนี้ เหลือเพียงผู้หญิงคนใหม่ที่มีหัวใจด้านชา และพร้อมจะทำลายล้างทุกคนที่กล้าเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธอ
แสงแดดยามเช้าที่ควรจะสดใส กลับดูหมองหม่น เมื่อนารินเดินลงมาที่ห้องทานอาหาร ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเธอลดต่ำลงจนเยือกแข็ง ลิตากำลังนั่งจิบกาแฟอย่างสบายอารมณ์อยู่ตรงหัวโต๊ะ ในชุดคลุมอาบน้ำผ้าไหมสีงาช้าง ปักลายดอกบัว ชุดคลุมตัวโปรดของนารินที่สั่งตัดพิเศษ มันเป็นมากกว่าความไร้มารยาท มันคือการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอย่างหยาบคายที่สุด หญิงสาวผู้มาใหม่ เงยหน้าขึ้นมองนาริน พร้อมรอยยิ้มเยาะที่มุมปาก ไม่มีความเกรงใจหรือรู้สึกผิดแม้แต่น้อย ราวกับจะบอกว่า เธอมีสิทธิ์ในทุกอย่างของที่นี่ เทียบเท่าหรือมากกว่าเจ้าของบ้านเสียอีก นารินกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความขยะแขยงแล่นคล่านไปทั่วร่าง ไม่ใช่แค่รังเกียจที่เห็นคนอื่นใส่เสื้อผ้าของตน แต่รังเกียจความสกปรกโสมมของจิตใจคนทั้งคู่ที่กำลังกัดกินบ้านที่เธอรัก นารินสาวเท้าเข้าไปในห้องทานอาหารด้วยความเยือกเย็น สั่งสาวใช้ด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เด็ดขาด ให้เก็บจานชามที่ลิตาใช้ไปทิ้งให้หมด เพราะเธอถือว่ามันแปดเปื้อนจนไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก คำสั่งนั้นเหมือนน้ำมันราดลงบนกองเพลิงแห่งโทสะของภูวนัย เขาโกรธจัดที่ภรรยาหักหน้าชู้รักต่อหน้าคนรับใช้ ชายหนุ่มลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดังสนั่น ก่อนจะพุ่งเข้าหาแล้วเงื้อมือฟาดลงบนใบหน้าของนารินอีกครั้ง แรงกว่าครั้งไหนๆ จนร่างบางเซถลาไปชนกับตู้โชว์ เลือดกำเดาไหลซึงออกมาหยดลงบนพื้นหินอ่อน แต่คราวนี้สายตาของนารินที่มองกลับมาไม่ได้มีความหวาดกลัวอีกต่อไป มันว่างเปล่าและลึกล้ำ ราวกับหลุมดำที่พร้อมจะดูดกลืนทุกสิ่ง เขาได้ทำลายความเมตตาครั้งสุดท้ายของเธอลงด้วยมือของเขาเอง และนับจากวินาทีนี้ จะไม่มีการอภัยให้อีก
เสียงลูกบิดประตูล็อกลงกลอนดังกริกแผ่วเบา แต่มันกลับเป็นเสียงที่ดังก้องกังวานที่สุดในโชคชะตาของภูวนัย นารินยืนพิงประตูบานนั้น ปล่อยให้ความเจ็บปวดภายนอกเลือนหายไป เหลือไว้เพียงความเด็ดขาดที่เย็นเยือก เธอเดินตรงไปที่ตู้เซฟ หยิบโทรศัพท์เครื่องสำรองที่ซ่อนไว้ออกมา นิ้วเรียวสวยกดหมายเลขที่บันทึกไว้อย่างแม่นยำ คุณธนาคะ เริ่มดำเนินการตามแผนได้เลยค่ะ ขายบ้านหลังนี้ทิ้งซะ น้ำเสียงของเธอเรียบนิ่งไร้ระลอกคลื่น ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในมรดกเก่าแก่ หรือความทรงจำที่เคยหวงแหน ในเมื่อบ้านหลังนี้ไม่สามารถให้ความอบอุ่นได้อีกต่อไป มันก็เป็นเพียงสินทรัพย์ที่ต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธ เพื่อใช้ประหารคนทรยศ บทบาทของผู้ถูกกระทำได้จบลงแล้ว และผู้พิพากษาได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์
บรรยากาศภายในห้องรับรอง วี ไอ พี ของโรงแรมหรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เงียบสงบ ตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอก นารินนั่งเผชิญหน้ากับมิสเตอร์เฉิน นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชาวฮ่องกงผู้มั่งคั่ง บนโต๊ะไม้สักขัดเงาเบื้องหน้า มีเอกสารสัญญาปึกใหญ่วางอยู่ มันคือข้อตกลงซื้อขายที่จะเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ของคฤหาสน์หรูในเอกมัย ให้กลายเป็นเพียงอดีตสำหรับเธอ ผมประทับใจที่คุณตัดสินใจได้รวดเร็วขนาดนี้คุณนาริน มิสเตอร์เฉินเอ่ยชมด้วยรอยยิ้มพอใจ นารินเพียงยิ้มตอบบางๆ แววตาของเธอไม่ได้มองเห็นตัวเลขเงินมหาศาลในสัญญาเป็นความร่ำรวย แต่เธอมองเห็นมันเป็นอิสรภาพและใบมีดที่จะใช้เชือดเฉือนความหยิ่งผยองของใครบางคน ปลายปากกาหมึกซึมจะหลดลงบนกระดาษ ตวัดลายเซ็นที่สวยงามและมั่นคง การซื้อขายเสร็จสิ้น บ้านที่เคยเป็นวิมาน บัดนี้กลายเป็นกับดักที่รอวันทำงาน
ตลอดหลายวันที่ผ่านมา บรรยากาศในคฤหาสน์ดูเหมือนจะปกติดีสำหรับคนที่ไม่ได้สังเกต แต่ภายใต้ความเงียบเชียบนั้น มีความเคลื่อนไหวบางอย่างกำลังดำเนินไปอย่างลับๆ นารินอาศัยจังหวะที่ภูวนัยออกไปทำงาน และลิตาออกไปช้อปปิ้ง ทยอยขนย้ายเครื่องเพชร ภาพวาดหายาก และของโบราณอันประเมินค่าไม่ได้ออกจากตู้โชว์ทีละชิ้น สองชิ้น เธอแทนที่ของล้ำค่าเหล่านั้นด้วยกล่องเปล่าที่ปิดผนึกอย่างแนบเนียน หรือของเลียนแบบเกรด เอ ที่วางไว้ในตำแหน่งเดิม ทุกย่างก้าวของเธอแผ่วเบาและระมัดระวัง ราวกับแมวขโมยในบ้านของตัวเอง แต่นี่ไม่ใช่การขโมย มันคือการกู้ซากชีวิตของเธอคืนมาก่อนที่เรือลำใหญ่จะจมลง หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยความกลัว บัดนี้กลับเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอด้วยความตื่นเต้นของแผนการที่กำลังเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบ ณ ห้างสรรพสินค้าหรูใจกลางเมือง ลิตากำลังยืนเลือกกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ด้วยความเบิกบานใจ โดยมีภูวนัยยืนรอจ่ายเงินด้วยท่าทีภาคภูมิใจในฐานะป๋าบุญทุ่ม รูดใบนี้เลยครับน้อง เขายื่นบัตรเครดิตสีดำมันวับให้พนักงานอย่างมั่นใจ แต่เพียงชั่วอึดใจ พนักงานสาวก็เดินกลับมาพร้อมสีหน้าลำบากใจ ขอโทษนะคะคุณผู้ชาย บัตรใบนี้ทำรายการไม่ได้ค่ะ ระบบแจ้งว่าถูกระงับการใช้งาน
ภูวนัยหน้าชาเหมือนถูกตบกลางห้าง เขาพยายามยื่นบัตรใบอื่น ใบแล้ว ใบเล่า แต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากลูกค้าคนอื่น เขาโวยวายใส่พนักงานเพื่อกลบเกลื่อนความอับอาย โดยไม่รู้เลยว่า ท่อน้ำเลี้ยงที่เคยหล่อเลี้ยงอีโก้ของเขา ได้ถูกนารินตัดขาดสะบั้นลงแล้วอย่างเงียบเชียบ จากเศรษฐีผู้มั่งคั่ง กลายเป็นเพียงชายหนุ่มที่มีแต่ตัวเลขในอากาศ บ่ายวันเสาร์อันร้อนอับอ้าว เสียงพูดคุยเจี้ยวแจ้วดังมาจากสวนหลังบ้าน ลิตากำลังเดินชี้ไม้ชี้มือสั่งงานสถาปนิกหนุ่มอย่างออกรส เธอวาดฝันจะรื้อถอนสวนกุหลาบอังกฤษอันแสนร่มรื่น ซึ่งเป็นมรดกความทรงจำที่คุณยายของนารินรักมากที่สุด เพื่อสร้างสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ เอาไว้จัดปาร์ตี้ริมสระ ภูวนัยเดินตามหลัง พยักหน้าเอออหอมกไปกับทุกคำขอของหญิงคนรัก โดยไม่ใส่ใจเลยว่าต้นไม้แต่ละต้นมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร นารินยืนมองภาพบาดตานั้นผ่านม่านลูกไม้สีขาวจากห้องนอนชั้นสอง แทนที่จะโกรธเกรี้ยวหรือลงไปห้ามปรามเหมือนที่เคยทำ เธอกลับยืนนิ่งสงบ สายตาที่มองลงไปเต็มไปด้วยความสมเพชและเวทนา พวกเขากำลังวางแผนสร้างวิมานบนอากาศ บนที่ดินที่ไม่ได้เป็นของพวกเขาอีกต่อไป ช่างน่าขันที่คนเขาวาดฝันถึงอนาคต ทั้งที่เวลาของพวกเขากำลังนับถอยหลังสู่จุดจบ
ภายในห้องทำงานส่วนตัวที่เงียบสงัด แสงไฟจากโคมตั้งโต๊ะสาดส่องลงบนเอกสารสำคัญฉบับสุดท้าย นารินจรดปลายปากกาหมึกซึมด้ามโปรด ลงบนช่องลายเซ็นผู้โอน น้ำหมึกสีน้ำเงินเข้ม ซึมลึกลงไปในเนื้อกระดาษ ประทับตราความเป็นจริงที่จะไม่มีวันย้อนกลับ ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยทับถมอยู่ในอกตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ค่อยๆ ยกออกไปพร้อมกับการตวัดปลายปากกาครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การขายบ้าน แต่มันคือการปลดปล่อยพันธนาการ คือการตัดโซ่ตรวนที่ล่ามเธอไว้กับอดีตที่เจ็บปวด นาฬิกาบนผนังเดินติ๊กตอก ติ๊กตอก นับถอยหลังเข้าสู่วาระสุดท้ายของละครฉากนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ระเบิดเวลาที่เธอวางไว้อย่างแนบเนียน จะทำงานของมันอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ำคืนนั้น นารินนั่งรับประทานอาหารเย็นเพียงลำพังที่มุมโต๊ะอาหาร ท่ามกลางเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่ดังมาจากห้องนั่งเล่น ภูวนัยและลิตากำลังตื่นเต้นกับการเตรียมงานปาร์ตี้วันเกิดในวันพรุ่งนี้ พวกเขาวาดฝันถึงงานเลี้ยงที่หรูหราที่สุดแห่งปี แขกเหรื่อไฮโซนับร้อยที่จะมาร่วมยินดี และภาพความสำเร็จที่จะถูกโพสต์อวดลงโซเชียลมีเดีย
พวกเขาหารู้ไม่ว่า นี่คืออาหารมื้อสุดท้ายในบ้านหลังนี้ ความสุขที่พวกเขากำลังเสพสม คือความสุขจอมปลอมบนปากเหว นารินตักซุปเข้าปากอย่างใจเย็น รสชาติของมันจืดชืดเมื่อเทียบกับความเข้มข้นของความจริงที่เธอกุมความลับไว้ เธอไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเหมือนผู้ชมที่นั่งรอดูตอนจบของหนังดราม่าที่ตัวโกงกำลังหัวเราะร่าเริง ก่อนที่หายนะจะมาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัว
ค่ำคืนแห่งการรอคอยมาถึงแล้ว แสงไฟสปอตไลท์สาดส่องไปทั่วบริเวณสวนหน้าบ้าน เสียงดนตรีบรรเลงกระหึ่ม แขกเหรื่อในชุดราตรีหลากสีสันเดินขวักไขว่ แต่แล้วทุกสายตาก็ต้องหยุดชะงัก และหันไปมองที่บันไดวนกลางห้องโถง นารินกำลังก้าวลงมาอย่างช้าๆ ไม่ใช่ในชุดสีสดใสเพื่อร่วมยินดี แต่เธออยู่ในชุดราตรีสีดำสนิทราวกับรัตติกาล ผ้ากำมะหยี่สีดำขับผิวขาวผ่องให้ดูโดดเด่นและลึกลับ รัศมีแห่งความสง่างามและความเยือกเย็นแผ่ออกมาจากตัวเธอจนคนรอบข้างรู้สึกได้ มันไม่ใช่ชุดสำหรับงานปาร์ตี้ แต่มันคือชุดไว้อาลัย ไว้อาลัยแก่กับความรักที่ตายจาก ไว้อาลัยแก่กับศักดิ์ศรีที่เคยถูกเหยียบย่ำ และไว้อาลัยแก่กับชะตากรรมของเจ้าของงานที่กำลังจะจบสิ้นลงในคืนนี้
ท่ามกลางเสียงเพลงและผู้คนที่พลุกพล่าน ลิตาเดินกรีดกรายเข้ามาหานารินพร้อมแก้วแชมเปญในมือ รอยยิ้มของเธอเคลือบแฝงไปด้วยยาพิษ แหม พี่นาริน ใส่ชุดดำมางานมงคลแบบนี้ ไม่กลัวเขาว่าแช่งจับของงานเหรอคะ คำพูดเหน็บแนมนั้นจงใจพูดให้ดังพอที่จะเรียกสายตาคนรอบข้าง นารินเพียงแค่ยิ้มมุมปาก เป็นรอยยิ้มที่อ่านยากและน่าหวาดหวั่น เธอเอื้อมมือไปหยิบแก้วไวน์แดงราคาแพงจากถาดบริกรที่เดินผ่านมา พี่ไม่ได้แช่งค่ะ พี่แค่มาร่วมส่งวิญญาณของสิ่งอัปมงคล สิ้นเสียงหวานหู มือเรียวก็แซงทำเป็นสะดุด ของเหลวสีแดงเข้มสาดกระจายเต็มแรงใส่ชุดราตรีสีขาวบริสุทธิ์ของลิตา สีแดงฉานไหลอาบลงบนผ้าเนื้อดี ราวกับรอยเลือดที่เปรอะเปื้อนความจอมปลอม เสียงกรีดร้องของลิตาดังลั่นงาน ทำลายภาพลักษณ์นางเอกแสนหวานจนย่อยยับในพริบตา
ภูวนัยพุ่งตัวฝ่าวงล้อมเข้ามาทันที ที่เห็นภาพคนรักยืนกรีดร้องด้วยสภาพดูไม่ได้ ความโกรธแค้นที่ถูกหักหน้ากลางงาน พุ่งขึ้นสูงจนขาดสติ เขาไม่สนใจสายตาแขกเหรื่อ หรือภาพลักษณ์สุภาพบุรุษที่สร้างมา มือหนาเงื้อขึ้นสุดแรง และฟาดลงบนใบหน้าสวยของนารินฉาดใหญ่ เพี้ย
เสียงฝ่ามือกระทบเนื้อดังสนั่นก้องไปทั่วห้องโถง ตัดเสียงดนตรีและเสียงพูดคุยให้เงียบกริบลงในวินาทีนั้น นารินหน้าหันไปตามแรงตบ ผมเผ้าหลุดลุ่ย แต่ครั้งนี้เธอไม่ล้มและไม่ร้องไห้ เธอค่อยๆหันหน้ากลับมา เลือดสีสดไหลซึมที่มุมปาก ดวงตาจ้องมองสามีด้วยความว่างเปล่าที่น่าขนลุก ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของแขกนับร้อย ภูวนัยได้ถอดหน้ากากผู้ดีของตัวเองทิ้งไป และเผยธาตุแท้ของซาตานร้ายออกมาให้ทุกคนได้ประจักษ์
ในวินาทีที่ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วงาน เสียงนาฬิกาโบราณมุมห้องก็เริ่มตีบอกเวลาหนึ่งทุ่มตรง ดังกังวานราวกับระฆังเตือนภัย ทันใดนั้น ประตูไม้สักบานมหึมาหน้าคฤหาสน์ก็ถูกผลักเปิดออกอย่างแรง แสงไฟหน้ารถตู้สีดำหลายคันสาดส่องเข้ามาจนแสบตา ชายฉกรรจ์ในชุดสูทสีดำสนิทนับสิบคน เดินเรียงหน้ากระดานเข้ามาด้วยความน่าเกรงขาม นำทีมโดยทนายธนา มิสเตอร์เฉิน และเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองถูกแทนที่ด้วยความหวาดหวั่นในชั่วพริบตา ภูวนัยยืนตัวแข็งทื่อ มือที่เพิ่งตบหน้าภรรยายังค้างอยู่กลางอากาศ ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนก สัญชาตญาณดิบเริ่มร้องเตือนเขาว่า หายนะที่แท้จริงได้มาเยือนถึงหน้าประตูแล้ว
ทนายธนาก้าวออกมาจากกลุ่มชายชุดดำ ขยับแว่นสายตาเล็กน้อย แล้วกวาดตามองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยแขกเหรื่อ ก่อนจะหยุดสายตาลงที่ภูวนัยด้วยความเวทนา เขาชูแฟ้มเอกสารสีดำในมือขึ้น ประกาศด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ดังก้องกังวานไปถึงขั้วหัวใจของคนฟัง ขออภัยที่ต้องขัดจังหวะช่วงเวลาแห่งความสุขครับ แต่ในฐานะตัวแทนทางกฎหมายของมิสเตอร์เฉิน เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแห่งนี้คนปัจจุบัน ผมขอแจ้งให้ทราบว่า งานเลี้ยงนี้ต้องยุติลงเดี๋ยวนี้ครับ คำประกาศนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางวง ผัวในหน้าซีดเผือด ตะโกนถามเสียงสั่นว่าหมายความว่ายังไง ทนายธนาเพียงแค่ผายมือไปทางนาริน คุณนารินได้ทำการขายบ้านหลังนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวานนี้แล้วครับ และเจ้าของใหม่ต้องการใช้พื้นที่ทันที กรุณาเชิญพวกคุณทุกคนออกไปจากพื้นที่ส่วนบุคคลเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ทางเราจะแจ้งข้อหาบุกรุกครับ ความจริงที่โหดร้ายถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก เปลี่ยนเจ้าชายผู้เย่อหยิ่งให้กลายเป็นเพียงผู้อาศัยที่กำลังจะถูกขับไล่เหมือนสุนัขจนตรอก สติของภูวนัยแตกกระเจิง เขาไม่สนใจเสียงเซ็งแซ่หรือสายตาที่มองมาด้วยความสมเพชอีกต่อไป สองขาพาร่างอันสั่นเทาวิ่งตะกายขึ้นบันไดไปยังห้องนอนใหญ่ ราวกับคนบ้า สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวตอนนี้คือเงิน เงินสดและนาฬิกาหรูที่เขาเก็บสะสมไว้ในตู้เซฟลับหลังรูปภาพ มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่จะช่วยต่อลมหายใจให้เขาได้ มือไม้ที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หมุนรหัสเซฟด้วยความรนราน ผิดแล้วผิดเล่า จนกระทั่งเสียงกลไกปลดล็อกดังขึ้น แต่เมื่อบานประตูตู้เซฟเปิดออก โลกทั้งใบของเขาก็ถล่มลงมาตรงหน้า ภายในนั้นว่างเปล่า ไม่มีเงินสด ไม่มีทองคำ ไม่มีสมบัติใด ๆ เหลืออยู่เลย มีเพียงกระดาษโน้ตใบเล็ก ๆ สีเหลืองแปะติดไว้ บนนั้นมีลายมือบรรจงที่เขาคุ้นเคยเขียนข้อความสั้นๆว่า ของทุกชิ้นในตู้นี้ ซื้อด้วยเงินสินสอดและเงินส่วนตัวของฉัน ขอบคุณที่ช่วยดูแลให้นะคะ ภูวนัยทรุดฮวบลงกับพื้น เสียงหัวเราะเยาะหยันของโชคชะตาดังก้องในหู วินาทีนี้เขาเพิ่งตระหนักได้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาเป็นเพียงราชาที่ปราศจากบัลลังก์และบัดนี้เขาไม่เหลือแม้แต่เศษซากของความภาคภูมิใจ
และแล้วฉากสุดท้ายของละครชีวิตก็ดำเนินมาถึง ท่ามกลางสายตาของแขกเหรื่อที่ยืนมองดูด้วยความเงียบงัน ภูวนัยและลิตาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและบอดี้การ์ดประกบตัวเดินลงมาจากบันได สภาพของทั้งคู่ดูไม่ต่างอะไรกับนกปีกหักที่หมดสภาพ ภูวนัยเดินก้มหน้า ไหล่ที่เคยผายกว้างด้วยความเย่อหยิ่งบัดนี้ลู่ตกลงอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ส่วนลิตาในชุดราตรีสีขาวที่เปรอะเปื้อนคราบไวน์แดง เดินร้องไห้ฟูมฟาย พยายามเอาหน้าซุกหลบแสงแฟลชจากโทรศัพท์มือถือของผู้คนที่รุมถ่ายภาพความอัปยศนี้ ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่มีใครเอ่ยคำปลอบโยน มีเพียงสายตาดูแคลนที่ทิ่มแทงพวกเขายิ่งกว่าคมมีด เมื่อทั้งคู่ถูกพาตัวออกไปพ้นประตูรั้วอันลอย บานประตูเหล็กดัดที่หรูหราก็ค่อยๆเลื่อนปิดลงช้าๆ ตัดขาดพวกเขาออกจากโลกใบเดิมที่เคยหลงระเริง ทิ้งให้ยืนตากฝนอยู่ริมถนนเพียงลำพัง กับความจริงที่ว่า พวกเขาไม่เหลือที่ยืนในสังคมนี้อีกต่อไป
สองปีผ่านไป ณ ระเบียงเพนท์เฮาส์หรูระฟ้าใจกลางสิงคโปร์ นารินยืนทอดสายตามองแสงไฟหลากสีสันของอ่าวมารีนาเบย์ที่ส่องประกายระยิบระยับแข่งกับดวงดาว ในมือของเธอมีแก้วไวน์แดงที่รสชาติหอมหวาน ต่างจากรสชาติขมขื่นในอดีตอย่างสิ้นเชิง ลมทะเลยามค่ำคืนพัดผ่านเส้นผมของเธอเบาๆ พาเอาความเจ็บปวดและรอยแผลเป็นในหัวใจให้จางหายไปกับสายลม
วันนี้เธอคือนักลงทุนหญิงผู้ประสบความสำเร็จที่ใครๆต่างให้การยอมรับ ไม่ใช่ด้วยนามสกุลของสามี แต่ด้วยมันสมองและสองมือของเธอเอง ภูวนัยและลิตากลายเป็นเพียงฝุ่นผงในความทรงจำที่เธอปัดทิ้งไปนานแล้ว นารินยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มด่ำกับความสำเร็จ รอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอในวันนี้ คือรอยยิ้มที่งดงามที่สุด เพราะมันคือรอยยิ้มของผู้หญิงที่ค้นพบว่า บ้านที่แข็งแรงที่สุด ไม่ได้สร้างจากอิฐหรือปูน แต่มันสร้างขึ้นจากหัวใจที่รักและเห็นคุณค่าในตัวเอง
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนาริน บทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือศักดิ์ศรีที่เราต้องรักษา และการแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงกว่า จนเสียงคร่ำครวญของคนเนรคุณส่งไปไม่ถึง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนที่กำลังสู้ชีวิตนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวสะท้อนสังคมแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าคุณสะใจกับฉากไหนที่สุด สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ